สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ ผมช่างเอ็กซ์ครับ วันนี้ก็มาซ่อมบอดี้นะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก Lenovo ของลูกค้ามาในการบอดี้แตกนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็ได้การซ่อมใหม่แล้วนะครับ ผมก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยแตกด้วยนิดนึงนะครับ ก็ซ่อมเสร็จก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม อันนี้ลูกค้าก็ บอดี้แตกค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องบอดี้แตกก็สามารถส่งมาให้ทางร้านตรวจเช็คซ่อมได้นะครับ ก็สามารถใช้บริการได้ทุกสาขาครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศก Union Mall ลาดพร้าว เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิสาขาวัชรพลนะครับเมกะบางนา แล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมยูเนี่ยน ที่เป็น สำนักงานใหญ่นะครับ ก็จะชื่อไอฟิลบางนานะครับ แล้วก็มีเมกะบางนาด้วย ก็สามารถใช้บริการตรวจเช็ค ได้ทุกสาขานะครับ ผมก็ฝากเป็น Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบงานนะครับสำหรับการซ่อมบอดี้นะครับโน้ตบุ๊ก ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ